สวัสดีครับทุกคน กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งก่อนนะ คือคลิปเนี้ยแค่จะมาบอกว่าผมอะกลับบ้านแล้ว และอันเนี้ยยังเป็น part 1อยู่นะ คือ เรียกว่าไงอะ ถ้าเกิด ผม ทำคลิปนี้เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยว พรุ่งนี้ผมก็จะไปเรียนแล้ว งั้นเดี๋ยวผมค่อยไปทำคลิปอธิบายหรือว่าแบบทำคลิปแบบการเล่าเรื่องอะว่าผมไปแล้วไปเจออะไรบ้างอะคลิปนี้แค่จะมาบอกเฉยๆนะครับ ว่าผมเนี่ยกลับมาแล้ว จริงๆผมกลับมาตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว แต่ว่า ขอโทษภัยด้วยที่เพิ่งมาทำคลิปวันนี้นะ เพราะว่าแบบไม่ว่างจริงๆไม่สะดวกจริงๆนะ คือแมวเป็นไรก็ไม่รู้แมวป่วย พวก อะไรไปบ้านนอกหมาหอนเจอผีโห น่ากลัวมากเลย แต่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไม่ได้เล่าทุกอย่างหรอก เดี๋ยวคลิปนี้ผมแค่มาบอก เอางี้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะแบ่งเป็น part เป็น part นะว่า ผมอะกลับบ้านแล้วแล้วผมจะมาเล่าประสบการณ์การอยู่ที่นั่นให้ฟัง แล้วเจอกันใหม่ครับ